เอาล่ะสวัสดีครับคุณผู้ชมอยู่กับผม aofdeal เหมือนเดิมเลยใช่ก็นี่แหละช่องผมเนาะ อยู่กับเกม Roblox เกมปืน ชื่อแบดอะไรเนี่ยไอปีศาจที่มันเป็นแบบแย่เนาะ ก็เกมนี้ผมก็ได้มาพยายามแล้วเนาะเพราะถ้าเล่นกากเกมนี้ก็จะโชว์อะไรไม่ได้เลย มีคนเก่งๆแค่นั้นแหละไปก่อนแล้วไปเช็คทางได้ โอ้ไม่โดนสักนัดเลย โอเคมีข้างหน้า ผมเช็คก่อน ข้างหน้าข้างหน้า อ่า เดี๋ยว อันนี้มันจะเป็นโหมดที่แบบว่าเราให้ยึดจุดแล้วจุดจะเดินทางไปเรื่อยๆนะคุณผู้ชม เกมก็มีเวลาด้วย โอเค โอ้ โอ้ย เอานั้นก็ได้มั้ง คุณผู้ชม ไม่ใช่สิอันนี้แหละ โอ้สไนมันเป็นแถวเลยอ่ะโอ้โหดูดิ ได้แหละ โอ้ โคไม่โดนเลย โอ้ยด้านหลัง โอ้ย โอ้โหไม่ตาย อึดจัง อึดมากเมื่อกี้ อืม ด้านข้างเต็มเลย ตายแล้วเหรอ โอ้ย โอ้ยด้านข้าง ไม่ตายวะ แม่ ถึงคุณเจนผมเล่นก็กลางอย่างนี้แต่ มันก็ของก็กากจริงๆแหละผมจะพัฒนาไปเรื่อยๆเนาะ ไม่โดนสักนัด โอ้โห แฟด ไปไปไปโกโก้ ข้าง โอ้ข้างในมันเป็นคณะเลย โอ้โอ้โอ้ น่าเหมือนกันนั่นแหละคุณผู้ชม โอ้ย สองทีมมันจะทันเหรอ ก็ไล่เลี่ยกันเนาะ แย่แล้ว เหมือนเขาจะกลับมาชนะได้นะเนี่ย เก่งๆกันทั้งนั้นนะเกมนะ เก่งจริงไม่ใช่โปรเลยฝีมือล้วนๆ โอเคเราชนะนะคุณผู้ชม โอ้ย ก็ เกมมันก็เดี๋ยวผมจะไปชื่อไว้แล้วกันนะผมจำไม่ได้ละ ก็เราเจอกันนะคุณผู้ชมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะ บ๊ายบาย